สบายดีพี่น้องสบายดีเอ็กซีสิบคนนะพี่น้องมเอนี่าผบกับสองบ่อบีใช้รถอีกวพี่น้องเลยเอนี่บ๊อปี้มีเมนูแกงน้มัอีกเลยพี่น้องมืงสาวหนึ่บ่อบีไปหากาแฟได้หน้อยหนึ่งได้กับหนึ่งบ่อบี้ก็นได้ไป เอาอยู่กอสาวตีพี่น้องไปขอซื้อก็แม่พี่น้องก็ได้หลายซ้ำเนี่ยเนาะบ่อบปีซื้อประมาณหกสิบบาทแต่พี่น้องหกสิบบาทแม่หกสิบบาทบ่อบปีแต่ว่าบ่อบปีตุ่มแนวเลยเนาะพี่น้องบ่อบปีซืมาแกงกินเทศนะ่คะบ่อบปีจะเอาอันนี้ใส่เลยเมื่อที่ทานแตกมันถือกันเหนียวตองไหมใช่ไหมเนียว่ากเขาเวอรได้ Đây Đây là. Đây là bữa, có đợt, cái đấy đâu, cái đấy, cái không bao không bỏ lỡ những video hấp đẹp cái này cũng มากินบ๊อบบี้หน่อยเงี้ยเดียงเนี่ยเห็นไอซีก็มีต่กแต่ตายถ่านงถืเดีวเาจะบอใหม่จเสปเนี่ยบ่บีมีเฮดหน่อยบ่อี้ซื้อมาจาตลาดแต่กับขงตีใหม่เนะมีเ็ดเฮดคนณเห็นไปน่อยเฮดคุณเฮดขาวเขาเน่อยเีกระมักบู เด้มักบัวนะบัวโอ้ยนาจะประดนบัวบ๊อบบีไปเอาแฟมูว่านี่อันนั้น่อแเอาหาเนาะอันนั้นหมูแฟเดวะตอข้าหมูแฟเดกะตอข้มูเน่ยเราว่าขอแต่ก็นี่หมักกระถิ่นสิเนาะนี่พักกระเนี้ักเนี้อ่อนใส่เพราะว่าบอบีอยากนะอยากบ๊บีก็เลยซื้อพักกรเนี้มาไหวเพื่อมีนรอไหม่แก่เนาะ นี่อ่ปัวบอบปสิยมูนปัวกูมูปัวกอยูกเ่นเพิ่นปูอยู่าเพื่อน้องบ่บปีแปลแฟนบ้านเพิ่นกระเก็บไข่แกงหนอกินเเพือนุกน้อมากินน้าพี่น้องแกงเลวนี่จะมาพี่น้องได้ไหมปวปแดบไปแดกกรแซะแดเคือไปแดกเพืน้องแดกเลยบ้า Bất cái ai rồi tặng cái tết để để một cái lạng Thì đó, hải mình một cái đọng nghĩa là hai tung một quát mục quát mục quát mục มอนี่ขั้นขั้นมากค้นแัเสียหนอาด้วยมีเรอบูมัากขบเรือได้เลยหนามันนี่เนี่ยเอเคแต่ว่าสูตรบอบบี้แกงนะจ๊ะจ้าเนี่ยจะสยเอฟซีเงี้ยหมอจนเสียงหัวเปดเบ้นหาะเนั้นเบ้นมานก็มาใส่ cái bà hãy edible đi tắm ao tay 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 ao tay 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 แต่มันเป็นไม้อะไนะคะอาจจไม้อะไนไม้ไม้เปลืยบเบนอ้นี่ะไม่จะเอาไม้เปลืยแต่จแต่แว่คนีปาดีงนี่จะมาถ่ายมันพดดอกหนึ่งหรือพักมันสีหยบมันจะเห็นตอมาใหม่เรื่องเลืยงไรก่นจะาใส่ประเดกเปุ๊บดูคอยตรงใส่ประเด่กระเดกแงส่เลยปัาดพักมันมีพักลรระเดื่อหอมหอมเลยนะ ปีไปใส่เจ้าวะเขาอบปอลี่ยนกงกินเพื่อนจะแสบตรงกรันตดวอีเม่เจ้าไปใส่หมอนมา่ันปวดนะเดี๋ยวจะนอนใช้ใส่ใส่เป็นหัวก่อนชูเขาต้องใส่ครบบดุตรแตอบะปีบะปีพอ <c oughs> จะได้เจ็บได้บะปีบ่ตอนนรกรู้ป่ะแั้วมันลายเนาะ ครึ่งเกินครึ่งหมอน้ำตาลนิดหนึ่งก่อนน้ำตาลนิดนึงเด้อนิดนึงเขาใส่พอมันแบบนี้งสุดสเดเลยเขาหรอเออพ่อใส่ขนาดให้เขาเคยให้มีรสชาติน้ำตาลบางคนเขาใส่ใส่ได้กว่านี้น้อยหนึ่งหย่อนว่าเขาใส่ชุดดหน่อยเขาใส่ชุดดหน่อยก็หะนี่เพราะว่าเขาไม่อยากกินชุดลายเดี๋ยวป้าให้มันพุดแห้งก่อนพี่น้องมันจะได้หนากินก่อนตอกก่อน ดีัวไหนไนก็แะส่วนรูปสัตวมนกูปะจาวดีเนาะตอวนี้จะเซ็สิเนี่ยก็เนี่ยเซแหะพี่มาสิไหมย็จะใส่วกนี้ก็เยไปง้อมีเรียกนี้อย่างใส่นี่ À, cái ghém ngoại nhau, đi còi nhau cụt ngon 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 nữa ngon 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 มันเยนนาตาเฮกินก็บกกินเอาตาแ้วอนอไอก่ๆเอาเดูได้บกินห่อผพอหมเนาะตา่ก็ันนาตาหนากินกัวมือนอีกแม่หรออมเฮ็่สบายดีเด้อพี่น้อง น no um, ี่มันกระเทียหดเนาะเหมือนเนาะิบงิขอนุญาตชิมเด้ยัเ็บนาเด็กแซ่บป้าเด็กกินหอยแดเหมือนเดิมเนาะไกันหอแดงมันลายว่จะสิแกงยูไทยคลิปยูนี่เขาเร่ไม่ใช่เป็ดน่ใช่ยู่คอปแกงนนบอกปะอเนาะ่กินเราแถเอาแถเนาะ nào chín, ai trôn pa, nhìn gì tiền ngọt không? tiền, không thể ăn bỏ. mày, điểm ngào ít, hả? Đang đặng luôn hay chưa, ngào kíp.

โอ้ยคอยดคือการเอไปนวด้วมุ้อยบกรไเอยอมบวกรึยั้ไหมต้องการอยู่ดีๆรับแล้วไปส่ตอนไนบ่รเอ้าถ้าอ้ารสลัดก็ใจ่ได้นอนอดนไปนวดในมุมเองเน้อพี่นอ้นเขามาเด้อมาเด้อพี่นอข้เาเด้อใ่หัวเขาชุบเขาไปชิมหมดนแนวเล่นหน่อยก็ไปนหน่ ใปเวากินแกงระามือนียคือบาพี่เนาะเขาหันกินทิพย์เหมือนคนูกิทิพหอนคนเขาอืมก็มาเราอนี่จอนี่มาเลยอ้เนาะเนยกินทนะอืมมาี่จอนี่มากเราอยู่ประเทศไหนก็พออยู่สวนท่าก็ดอดรสองใช้สำหรับดีมากินมันแคงไหนมันนอนมันบกินเขาหมเกินกงกระดยังกับินบ่ ไปอือมึงจะผัวงอนาแกตื่น่เลยตั่พอใจไปเอาอีโบคุมงมังใช่แต่มาไม่นอยใช่ด้เออเมื่อไหร่

ใช้ซุปเขาเามามาตไปมาไปบุดีน้อยวันจุปไปก็มาแข่งแบบเาไปเนาะตอนนี้บอสเคยฝึกคนจีนสั่เลยต้องเอามาไปเนาะแม่เมื่อไหร่ถึงจะแค่แปอยเห็นใส่บบไเนาะอันมึงอยู่กันเยบด้วยกันไหมล่คลิปกระจอยแล้ chưa đi nào à thích cho em cắp như thế như nào cái nhiệt kinh cày em được gì quá ừ. hết một มาอ่ะเงาแตงงกระือก็ที่จะหาถ้าไปแงแหงเดอยนี่คืว่างอ่อนงอ่อนี่กระสมาเติมมันเติมมาหันปลูกไว้รึจะจะเย็นมันรจะเย็นท้ันเย็นแหงด้เออปลูกแค่แงงก็ดีีได้หรบปลูกแค่มันไแหมมีหักนไหนูบดตายไป่สอนไห่ัน

มันจันมานะอ้มนไปนียอะเนาะอืมันค้ายอุปป้ายองด้ไปายอยู่กระดาษอคนมาเาคนเมื่อยเนาะแตแกลือยหรือมือยขามือนึเ่อย้ไม่เมื่อยหรอกขเจ็บขา้นเนาะขามาขางมนเม่ไปแล้วคได้หัวแบย่ม้งอันเีบอมากินเนาะกลา เอจังปาไม่ใกินแบบหวาบงเนเหตุ้างกินนั่งรถนั่งล่างเขาเปเมื่อยเขาสิ้นล้แต่ว่าก็จ้เมื่อยแต่ว่าที่คนเมื่อยเบื่องขึ้นมาเขเจี๊ยบขาที่ขัไปก็พี่โดดได้เลยอคน่เลยเรื่องจากโดดล่งล่องตนปีนโบอนั่มันไตเลย่ได้ยปไปเนเนี้ยขนเกันดอมันอยู้จักค เห็นกันจักคือนางโม่จะใส่ีเนได้มั้งคือคุณเคยเห็นม่จะใส่ได้ปั่นปั่นเป็นเหมือนคุณเห็นนะของคุบิ่งขีปะคือปั่นเป็นเหมือนเห็นอีกเป็ดก็อีอาบ่เห็นอีป่าของคุบึงเน้เดียวโบเห็นจะใส่รานหลังนี้เขาใส่ข้สมัครเขาจะคิดจะไม่ใส่น่ะคุณเหมือนหอกมั้งเหมือนสีน้ำตแล้วในเมืองเขาบ่มเขาแล้วก็ดูนี่นี่สุดที่สดละดีใจนิด มบเขาเอนกันหมดูก hmm. ม mm ัน hmm. ยัอีทีขนาดอีีมันยังบเขาอมาดนึกกเนาะเอาสือแบบว่าล่าเขามากนะเราหลอกเขามากเขาบุเขานี่นะ้ายมากขารูอันเนี่ยเรกูปากูีอกเเเขาก่อนเห้แตเขาแก่เเนเราเยเหืขไปบ่มา่อับไป

แบบนี้แกง่ยยังผลเนี่ยเนาะแผบเนาะเออน้องให้มากินมากระสินบอมอะไกนบอมเหรอข้องกันอาคืออากูเอามาอันกูก็มากินกูกปหาเล็บมคือกูว่าให้ใช้เวลาเดือน่มาบ่มิตจะกี่สับกี่เฉยหน่อยนี่คิอปิดขาดจะเอาคนอนไรเพื่อสิหา นม <c oughs> nee, so ่ยุ่หน่อยใหญ่กูอยากกูอยากหน่หน่อยขึนเ้นเาด่ะะดแล้วก็คุมไปคุม้ารเปานใารอดเาจะขามาตัวเราสุดเอ่อฮะ